สวัสดีค่ะวันนี้น้องทีจะมากินโรตี
เออมันคือโรตีอะไรอ่ะ
อันนี้โรตีอะไรก็ไม่รู้
อันนี้มันโรตีชีสเนี่ย
แต่รู้แค่ว่า
ชีสไข่เยิ้ม
ชีส
ใส่ไข่ดาวด้วย
ฮะ
ใส่ไข่ดาวด้วย
จริงเหรอแล้วเนี่ย
อันนี้เป็นโรตีธรรมดา
โรตีไข่
เออเอาลองชิมมาดิ
ได้อะไร ลืมไป
บอกเอาตรงนี้ไหม
ปล่อยเขาเลยเปิ้ลปล่อยให้เขาทำเลย
เฮ้ย
เป็นไง
ร้อน
ร้อน อร่อยไหม โอเค ที่น้องทิวกินอยู่มันคือชีสถูกต้องไหม ชีสอะไรนะเขาเรียกว่าชีสแน่น ชีสไข่ ชีสแน่นไข่เยิ้ม
ชีสแผ่นนะ
ชีสแน่นไข่เยิ้ม ส่วนนี้คือโรตีไข่ธรรมดาใช่ไหม อันนี้มันอยู่ตลาดอะไรนะเพื่อน
ตลาดมารวยอีกฝั่งนึงอ่ะ
มันเป็นเหมือนกับ สร้างขึ้นมาใหม่เนาะ เนี่ยฮะ เจ้าของร้านก็อยู่ตรงนี้เอง
อันนี้อร่อย
เนี่ยร้านอยู่ตรงนี้เอง กำลังทำอยู่
อะไรไนท์อะวะ
พระเจ้าอันนี้อร่อย
นะ
อันนี้อร่อย มีไข่เจียวด้วย
อ่ะกินเข้าไป
เอ้ยไม่ใช่ไข่ดาว
เดี๋ยวให้ชมบรรยากาศรอบๆเนาะ อันนี้คือบรรยากาศตอนนี้นะฮะรอบๆเดี๋ยวประมาณนี้ คนก็ไม่มีนะฝนมันเพิ่งตกนะฮะเราก็เลย มานั่งเขาก็จัดโต๊ะห่างๆกันนะครับบรรยากาศก็ประมาณนี้
โอ้ ยพระเจ้าพระเจ้า เจ้า
โอ้โหชีส
นี่ หมุนหมุนหมุน
อร่อยไหมน่ะ อร่อยไหมน่ะ
ไข่ดาว เขาใช้เป็นชีสแผ่นนะแต่ไม่รู้ทำไมมันยืด
อร่อยไหม
กินไข่ก็อร่อย
อ่ะกินยาวๆไป
อันนี้ก็อร่อยแต่ร้อนหน่อย ชีส ตอนเขาหั่นมันมีเสียงด้วยนะกรึบ กรึบ
มันกรอบใช่ไหม
มันกรอบ ไข่เต็ม พ่อโจ้ พ่อโจ้สั่งสองอย่างใช่ไหมพ่อโจ้สั่งอะไรอีก
เนี่ยสองอย่าง
เอาเหรอ
เออ
โอ้ อืม เดี๋ยว ปัง มีเยอะ
โอ้ยไข่เยิ้ม
เป็นไข่ดาว
ไข่เยิ้มเลยโอ้โหเป็นไข่เยิ้มเลยดูเด็ดู
อย่าไปคนมันติด อ่ะ ไข่ดาวด้วย
เยิ้มๆเลย
เอาชน อันนี้อร่อยอ่ะ
นะ
อร่อย
จริงเหรอ
อร่อยจริงๆ
มันคือชีสแน่นไข่เยิ้ม เป็น โรตี
เออไข่ดาว อร่อย อะไร เอาตักให้ ไปด้วย นี่เรากำลังจะกินไข่ธรรมดา
เสียงรถก็เยอะนะ โอ้เสียงรถเยอะเลย
อยู่ใกล้ถนน
อืม
เกือบจบคลิปแล้วอ่ะ
ฮะ
เกือบจบ อร่อย อร่อยมากๆ
จริงเหรอ
ไข่ก็อร่อย
โอ้โหเต็มคำ
ปาก
เต็มปากเต็มคำ ตลาดอะไรนะเพื่อนตรงเนี้ย เขาเรียกว่าอะไรนะ
นั่นน้องหมา
ไนท์มาร์เก็ตป่ะอะไรเนาะ
ตักให้พี่หน่อย ตักไม่ได้ ไม่มีนี่ ไข่ไก่
ฮะ
มารวยไนท์มาร์เก็ต
มารวยไนท์มาร์เก็ต เนาะ ตอนนี้อยู่ที่ตลาดมารวยไนท์มาร์เก็ตนะฮะ ร้านอันนี้ก็คือเป็นร้านโรตีนะฮะ ใครมาก็แวะมาชิมดู เมื่อกี้ไม่ได้ถ่ายร้านเนาะแต่เรามาถ่ายตรงที่เราซื้อมาละ
แล้วไม่กินจะก่อน
เด็กๆว่าอร่อย
แล้วก็มีอันนั้นเลยหน้าด้วยนกคูน่า
อ๋อ
<laughs> มีมะคอนหน้าเลยหน้าด้วย <laughs> เขาเรียกว่าอะไรนะแม่ โอ้โห <laughs> หน้าไปหมดแล้ว
เต็มปาก
เลยตักถุงมาแล้วแบบ เดี๋ยวจิ้มสิ เออไปอยู่ เฮ้ยอย่าไปตายมันเป็นถุงคือ เฮ้ย
จะกินหมดเลยใช่ไหมเนี่ยกินให้หมดเลยอ่ะ แล้วกินหมดแล้วก็
เย้
มารวยไนท์มาเก็ต ใช่ไหม
อร่อย
มารวยไนท์มาเก็ตที่จริงมันจะมีตลาดสดอยู่ฝั่งนู้นเนาะ เส้น
แล้ว
ตลาดสดอยู่ฝั่งหทัยราษฎร์อันนี้มันเส้นเหมือนกับ ฝั่งไหนอ่ะ
ฝั่งคู่ขนานน่ะ
คู่ขนานเลียบคลองเนาะอันนี้มันเลียบคลองที่มันจะข้ามฝั่งไปลำลูกกา ไอ้วัดตรงเนี้ยมันเป็นวัดชื่อวัดอะไรเนาะ จำไม่ได้นะ
ไม่ได้
ซึ่งตลาดนี้มันจะทะลุกันนะฮะเป็นพื้นที่เดียวกันแต่อยู่คนละฝั่งถนน มารวยนะฮะ ตรงหทัยราษฎร์ ซึ่งถ้ามาจากสายใหม่ก็จะข้ามสะพานที่เป็นถนนมอเตอร์เวย์เนาะข้ามสะพานตรงมอ
หมดแล้ว
อะไรนะเวสเทิร์นหรืออีสเทิร์น
เวสเทิร์น
เวสเทิร์นเนาะข้ามมาแล้วก็จะเจอตลาดมารวยอยู่ฝั่งซ้ายมือนะฮะ พอเราเข้ามาในตลาดมารวยมันก็จะมีเหมือนกับถ้าวิ่งสุดเข้ามาเนี่ยฮะ ก็จะมาถึงตลาดมารวยไนท์มาเก็ตอยู่ในพื้นที่เดียวกันแต่อยู่คนละฝั่งถนน นะ ตอนนี้ก็เหมือนกับคนก็เริ่มมาจับจ่ายใช้สอยนะฮะมาซื้ออาหารกลับไปกินบ้างก็ ถ้าเล็กๆน้อยๆก็เนื่องจากพื้นที่มันนั่งห่างกันพอสมควรนะครับก็นั่งกินได้
คนมาเยอะมาก
อันนี้คือโดยภาพรวม
คนมาเยอะมากเลย
ใช่ นี่แผนกล้องประมาณนี้ฮะ นี่ฮะก็จะประมาณนี้ ตอนนี้คนก็ไม่ค่อยมีเท่าไหร่
เปล่านะ
บรรยากาศก็จะประมาณนี้ มีน้ำเต้าหู้นะฮะมีส้มตำป.1ด้วย
นะปหนึ่งจริงครับ
นะฮะ มีเชบักนะฮะนี่ส่วนร้านโรตีอยู่ตรงนี้คนกำลังซื้อเยอะแยะเลย
เต็มเลย
หมดไปแล้วหนึ่งจานสำหรับ น้องปายกับน้องทิวอันนี้คืออะไรนะที่มันหมดไปเนี่ย
โรตี
ชีส
ชีสไข่เยิ้ม
ชีสไข่เยิ้มส่วนอันนี้คือธรรมดา
อ้าว หมดเลย ธรรมดา อ๋อและ โรตี ราดนม
เออใช่โรตีราดนม
ขนาด ตีราดนม
กินหมดเลยใช่ไหมเนี่ย
ไม่แบ่งให้เต้เลย
ไม่เป็นไร
พ่อโจ้พ่อโจ้พ่อโจ้
อ่ะไปดีกว่าเดี๋ยวจะกินให้หมดแล้วเดี๋ยวพ่อปิดคลิปละ
เนี่ย
อ้าวฝากหน่อย
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งไว้เพื่ออะไรด้วยนะบ๊ายบาย
พี่ทิวบ๊ายบายด้วยลูก พี่ทิว บ๊ายบายด้วยครับ กินแล้วก็บ๊ายบายด้วย
ทำไมบ๊ายบายด้วย
บ๊ายบายด้วย
บาย
ไปแล้ว
แล้วเจอกันคลิปหน้า